Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday.
เข้าไปใกล้ๆหน่อย เข้าไปใกล้ๆหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ให้แม่หงวน
ใกล้กับแม่หงวน
แม่หงวน
ทางนี้สิ นี่
Happy birthday
อ่ะแม่หงวนอวยพรก่อนอวยพรวันเกิดลูกสาว
ลูกชาย
สาว
จะตบเลย ลูกสาว
ลูกสาว
เป็นปีแรกในรอบไม่รู้กี่ปีนะคะถ้ามาเป็นปีนี้เป็นปี
ก็อวยพร
อวยพรเลย
ให้แม่ได้อวยพรให้กับลูกนะคะวันนี้
วันนี้ถือว่าเป็นวันดี
ยิ้มให้สื่อมวลชนหน่อยค่ะ
ได้อวยพรให้อาจารย์เต็กเลยค่ะ
อะไรวะนึกไม่ออกละ
สิ่งที่ดีๆแน่
อดนะอดนะอดนะอดของก่อนนะอดก็ไม่ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแสงไม่เยอะ
สิ่งที่ดีๆก็ให้ลูกไปอยากให้ลูกยังไงล่ะ
อ่ะลูกกอดกอดลูกก็ได้อะครั้งหนึ่งกอดอาจารย์เจ๊สักทีหนึ่ง
ถือให้ก่อน
นะ มาเชิญค่ะ ถ่ายรูปเก็บด้วยนะคะ
หอมแก้มด้วยจุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มไปแม่
แม่จุ๊บแก้มแม่หงวนหน่อย
จุ๊บแก้ม
แก้ม
จุ๊บแก้มแก้ม
เขินอะเขินแทนหนูอะ
นะคะมาดูสุดเป็นความ
อ่ะแม่จุ๊บแก้มแม่หงวนด้วยดี
อะไรที่ดีๆก็ให้ไปให้หมด
ขอให้รวยเลยจ้า
ไม่เจ็บไม่จน
เรื่องอย่างเดียวเลย
แม่รักหนู
จุ๊บแม่หงวนค่ะแม่จุ๊บแม่หงวน
แม่รักหนูเห็นไหมคะ
แม่จุ๊บแม่หงวนด้วยจุ๊บแม่หงวนหน่อย
จุ๊บแม่หงวนค่ะ
จุ๊บเลยจุ๊บ
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บ
แหมมา happy กับคุณแม่นี่ถือว่าสุดยอดละ
ค่ะก็ ขอบคุณแม่ที่ให้ชีวิตมาจนถึงวันนี้ แล้วก็ ดูแลลูกมาตลอด ก็เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อนะคะ ก็ วันนี้ลูกถือว่าเป็นวันเกิดอีกปีหนึ่ง ที่ได้มากราบแม่ ลูกก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกเป็นนานๆนะคะ
Happy birthday to you. เย้
เค้กให้นะคะ
อ่ะ
ต่อไปนะคะจะเพิ่ง
ลูกสาวคนเล็กไม่กอดแม่ด้วยเหรอ
พี่ สรุปก่อนพี่บอยสรุป
ก็คือสรุปนะคะอันนี้ก็เป็นของขวัญ
พิธีกร
นะคะของขวัญที่เป็นเค้กนะคะที่คุณแม่ซื้อให้คุณลูกนะคะเป็นปีแรกเลยนะคะก็ว่าได้แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะคุณผู้ชม
ผู้ดำเนิน
อาจารย์เจคนะคะ ก็ได้ถือโอกาสวันนี้มันเป็นวันเกิดของตัวเองนี่แหละแต่ถือว่าเป็นวันดีที่จะมอบของขวัญวันแม่ให้กับในวันเกิดของตัวเองด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่ามีอะไรให้บ้าง
ได้ไหมล่ะ
อะไรคะ
อ่านแม่นั่ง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  มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมาก มีเอกสาร
ป่า
เอกสารทวงหนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
วันนี้อาจารย์แจ็คเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองที่ดินเดือน20 ล้าน
อันแรกเลยแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยเอาเขาเรียกอะไรนะ
ให้กิน
ยาทามาให้กิน
ยาทาแก้ปวด
ยาทาแก้ปวดงาดำนะก็ให้แม่ไปแล้วแม่ก็เอาเงินมาให้ด้วย
กล่องละเท่าไหร่คะ
กล่องละ3,000
โอ้
อันนี้เอาไปก่อนนะคะ
บอกเลย
เอาไว้ทา
ใช้แบบไหนไม่ใช่กินนะคะ
เอาไว้ทาที่ปวด ปวดตรงไหนก็ทาตรงนั้น ปวดหัวก็ทาหัว
ปวดใจก็พาไป
มีอะไรอีกบ้าง
จะไม่หมดจะไม่หมดนะคะ อันนี้ก็เป็นของชิ้นหนึ่งที่
อันนี้
ให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นผ้าที่สั่งมาจากเชียงใหม่เจ้า โดย
ไม่ใส่สักที
ให้รบกวนคุณป้าของน้องพราวน้องแพรวแล้วก็คุณแม่ของน้องพราวน้องแพรวไปสกรีนให้เลือกมาให้บอกว่าก็ถือว่าดีมากแล้ว
สวยมากค่ะเป็น
นะคะ
เดี๋ยวดูกันเขาเป็นอะไรคะ
ก็ เป็น ผ้าสิ้นจากร้านอะไรอ่ะ
ทอผ้าไหม เอ้ย ทอผ้าไทย
บ้านทอผ้าไทยนะคะ จากเชียงใหม่ก็สวยงาม
เป็นตีนจกของอุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ใส่ทำบุญนะคะ
ใส่ด้วยนะคะ ไม่ได้ซื้อมาเก็บ
อันนี้ก็
ซื้อมาใส่นะคุณแม่
นะคะ สวยงามสวยงาม
ดอกกุหลาบ
เป็นตีนจกแทนนะคะ
ชอบไหมคะ อ่ะไหนลองใส่ซิอ่ะรูป
สวมเลยแม่สวมเลย
แม่
เลยค่ะ
เอาผ้าออกมาที่ผ้าที่คอช่วยกันเหรอช่วยกันลุก
เรายืนที่ทำให้ใส่ได้ไหม
โอ้ยสวยจังเลยค่ะ
คาดเอวเลยค่ะคาดเอวไว้เลยวันนี้
เออ
โอ้
โอ้โห
ต้องติดเพชรอีกนิดนึงไหม
ใช่แม่ต้องติด
อันนี้น่าจะใช่นะ
หมดยังคะหมดยังคะของขวัญหมดยังคะ
หวาน
ของขวัญหมดยัง
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อันนี้ทายที่ว่าถุงละเท่าไหร่
เอาบอก
ให้แม่ถ่ายให้แม่ถ่าย
299
ถ่ายเลยถุงเท่าไหร่คิดว่าถุงเท่าไหร่
พอมือ
ถ้าทายถูกให้
299
ถ้าทายถูก
ถ้าทายถูกเดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่งให้มีของขวัญอีกอย่างหนึ่งไว้ให้
เท่าไหร่เท่าไหร่แม่คิดว่าเท่าไหร่
แม่คิดว่าเท่าไหร่คะ
เนี่ยนะ
เต็มที่เลยแพงสุดเท่าไหร่อ่ะ
2,500
แต่ว่าอยากได้ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
สรุปถูกไหมคะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่เกือบเลย
ผืนนี้ 3,000 บาท
โอ้ จะขายต่อ
500
500
ไป500นะ
หมดเลย
ให้มาให้มา
ให้ค่ะ
ให้แต่
มีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อีกชิ้นหนึ่ง
อันนี้เป็น delicious มากเลยนะคะ
เดี๋ยวไหนวะ
อีครูหนิงไม่มาเป็นพยานอด
ใช่
อีอ้วนอ่ะอด
ไปบ่นอะไรกับคุณหนิงเขา
ไปบอกอะไรกับเขามา ไปบอกอะไรเขาอะไรตัวเล็กแม่ก็ชอบอย่างเนี้ยอย่างเงี้ย
เอาไม่ได้ไม่ได้
หาย
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
จะเป็น delicious มากเลยอันนี้นะคะเป็น
ตายแล้วตายแล้ว
ของ
อันนี้ก็เป็น
กระเป๋าใส่ตังค์เหรียญ
เอาไปไหนออกเอากระเป๋าให้แม่
กระเป๋าใส่เหรียญ
กระเป๋าสตางค์
แม่ชอบ
มันเป็นกระเป๋าสตางค์แม่
กระเป๋าแม่ก็เอาไว้ใส่ตังค์เหรียญนะเอาเก็บไว้เผื่อจะไปทำบุญ
แบงค์พันก็ได้
โอเค
เอาข้างในออก
จะเล่มจะ
อันนี้
เล่มจะเล่ม
บ่นกับคุณหนิงเขาใช่ไหม
เดี๋ยวจัดให้
คุณหนิงไม่ให้ใช่ไหม แต่ผอให้ใช่ไหม
ใช่คุณหนิงมันก็บ่นหนูทุกวัน เมื่อไหร่จะซื้อให้เขาสักที
แสดง
ก็บ่อยก็เลยพาไปซื้อ
ได้ผล
แต่ลองดูเสร็จ
มีคนเนี้ยบ่นกับพี่หนิงทุกวันเลย
ชอบไหมคะ
ครับ
อันนี้ให้แม่นะ อะไรอะ
อะไรเปิดสิ
มันคืออะไรอยากรู้น่ะ
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรล่ะ
สำลี
หายเขา
อะไรมันคืออะไรครับคุณแม่
แม่หยิบมาเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น
มันคือตุ้มหูทองนะคะ
ต้มหูทองค่ะ
ซื้อเอาใส่เลยค่ะมาแม่ใส่เลย
พี่บอยใส่ข้างโน้น
อาจจะเจอใส่ข้างโน้น
อีกนะนี่
ใส่ติดหูนะคะห้ามถอดประจำนำเด็ดขาด
ไปร้านไหน
แล้วไปไหนแล้วสร้อยอ่ะ
ขออนุญาตนะ
เก็บไว้ก่อน เข้าพรรษา
ใส่ได้ใช่ไหมไม่ตันนะ
อ๋อไม่ใช่
โอ้ยไม่ตันค่ะไม่หงอนรู้ไม่ตัน
โอ้
โหหูค่ะรู้หูสวยจ้าล่าใส่ได้
แกะไม่เป็นอ่ะ
สอนด้วยนะ
ก็คือแกะออกมันจะล็อกอย่างนี้แม่
เพราะว่าไปวัดนี่ต้องถอดไง แล้วก็ใส่ธรรมดา
ใส่แม่กดเลยครับ
อย่างเงี้ยจะโอเค
กดไม่ดังปึ๊บ
เลยไม่หลุด
แล้วแม่ก็ปล่อยมันจะไม่หลุดมันจะเป็นสำหรับคนมีอายุแม่โทษนะคะขออนุญาตใส่แทนเจเจนะคะ เจเจเขาไม่ถนัดเสียบค่ะ
ว้า พี่บอยตกข่าวไปเยอะแล้วเนี่ย
ใช่
ตอนนี้จะเป็นคุณพ่อแทนคุณแม่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ว้ายโอ้ย ขนลุก
ได้ไหมนะ
มันหนานมัน อีกข้างนี้มันนี่
โอ้ตัดลึก เจ็บ
พี่ไปหาเหล็กเลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราตัดเข้าโฆษณาก่อนนะคะ เดี๋ยวพอใส่เสร็จแล้วเราค่อยมาดูอีกรอบนะคะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
โอ้ยสวย
สวยไหมล่ะเสียข่าวว่าเจอพูดอย่างเงี้ยตัวเล็กแม่ก็ชอบนะอย่างเงี้ยติ๊งติ๊งติ๊งอย่างเงี้ยเจอล่ะ
ได้ได้
บอกเขาไหม
เดี๋ยว
ให้แล้ว
ให้ไปเลย
แม่อยากได้ด็อกเล็กๆนะหวาน
อยากได้ด็อกเล็ก
หมาตัวเล็ก
แม่ซื้อมาผิด แม่หวนบอกลูกหมา
มากัดก็พาอีก
ๆอันนี้ไปการันตีเขานะว่าของแท้
ไม่ใช่ตลาดละ99 บาทนะแม่ขายให้ดีนะครึ่งหมื่นใช่นะคะ
อันนี้ให้แม่ไว้เลย
เอาเลยเดี๋ยวปีหน้าถ้ามันยังใส่อันนี้เอามาลองให้แม่ใส่เนาะเพราะมันจะหลุดไหมเพราะแม่ไม่ค่อยได้ใส่
เดี๋ยวปีหน้าจะมาเป็นระยะเลย
โอเค
เดี๋ยวจะกลับแม่อาขาดหลุดเลยค่ะ
นั่งได้ไหมเนี่ย
กอดด้วยกอดแม่ด้วย
กอดด้วยหอมแก้มจุ๊บแก้มด้วย
ไม่ใช่ค่ะไม่
แม่ก็จะต้องคอยเนาะ
จ้า
แม่เหงา จ้ะแล้วก็ไปดูลูกเนี่ย
บอกด้วยสิ
ข้างในนี่นั่ง
แขนและชันครับ
ก็ไปอยู่กับนู่นสิ ไปอยู่กับลูกที่นู่นสิ
อยู่ก็อยู่จะได้แล้วต้องหวันนั่น
ก็ไม่ต่างกันแล้วคนที่นู่นเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยเลยแม่
อยู่นู่นก็บ้าน
สบายใจก็อยู่ เดี๋ยวก็ไปหา
คิดถึงก็ไปหา
ไปอยู่อะไรล่ะ
ไป
โอ้ แม่เรา
มันจะไม่ของมันไม่ไหน เป็นอันซื้อให้แม่เลยมันนุ่ม
ดี
ไม่ยกเลย
ที่เข็นมาให้ไง
เออใช้ดีจังเลยเนาะไม่มีอยู่
ที่นอนนะ
ไม่ยุบไม่ยอกเนาะแม่เนาะ
อยากปิดรายการ
ค่ะก็นะคะ
มองกล้อง
ก็
กล้องนี้นะคะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะไปมุ้งใช้กล้องค่ะ ค่ะก็ถือว่าวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งงานนะคะสำหรับ วันเกิดของอาจารย์เจคด้วย แล้วก็ถือย้อนหลังวันแม่ให้อาจารย์เจคด้วย ก็ถือว่าลูกๆทุกคนบอยก็คือเป็นเหมือนตัวแทนพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจคนะคะ ได้มาทำสิ่งที่ดีๆ และเป็นสิ่งที่อาจารย์เจคใฝ่ฝันอยากจะมามากแกบ่นทุกวันว่าอยากไปมากเลยไม่เคยไปสักปีเลยตั้งแต่เป็นชีวิตเป็นอาจารย์มาจนถึงวันนั้นไม่เคยมาบ้านในวันแม่ แล้วก็ไม่เคยมาเป่าเค้กวันเกิดตัวเองกับแม่เลย เป็นปีนี้ก็เลยสนองให้เลยค่ะนะคะ ก็ขอให้พวกเราก็บอยเป็นตัวแทนเนาะก็อวยพรให้อาจารย์เจ๊กับแม่หงวนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากๆคุณแม่เจริญเท่าไหร่ลูกก็จะเจริญตามเท่านั้นนะคะสาธุค่ะ
ก็
ขอให้เขาเลื่อนชั้นขึ้นทุกปี
โอ้ โหแล้วก็ไม่เคยเลย
อีก2 ปีก็เป็นเจ้าของมหาลัยแล้วค่ะ
ก็ ในนามครอบครัวนะฮะครอบครัวก็ไม่มีใครนะแต่เหลือแม่แล้วก็ พี่ชาย ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะโดยเฉพาะบอยแล้วก็ครอบครัวหนิงฟุกแล้วก็ทุกๆคนนะฮะลูกๆที่มาด้วยเหมือนกัน ก็วาดหวังไว้ตั้งนานแล้วนะฮะทุกครั้ง วันแม่ก็ไม่เคยได้มากราบแม่
แม่ก็หาว่า
แล้วก็ คืออยากจะมาทุกปี
ด้วยภาระหน้าที่
แต่ก็ด้วยมันมีภาระหน้าที่ทุกๆปีก็เลยไม่ได้มานะปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะฮะที่ ทั้งวันเกิดแล้วก็ วันเกิดก็อยู่ในเดือนเกิดคือวันแม่ ด้วยก็ได้มีโอกาสได้มากราบแม่นะ ในรอบหลายสิบปีนี้นะก็ต้องขอบคุณบอยอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พามาถ้าเฉพาะตัวเองก็คงยังไม่มีปัญญาที่จะมาอย่างนี้นะคะแล้วก็
นะเบนมันบอกแล้ว อยาก ว่า แน่ๆเดี๋ยวอาเขาซื้อมาให้
เบน
ข่าวรั่วไม่เป็นนะคะ
นะเห็นไหมนางเบน
เบนทำแผนฉันแตกแล้วนะเจอกัน
มันเดี๋ยว ปีนี้ดีหลายนะแต่ก็มันคงไม่เพราะมันเอง
ไม่มีอะไรแล้วน่ารัก
โอ้ยแต่อย่างนั้นสนุกฮาดี
ไม่เดี๋ยวก็หนุ่มไม่มันเข้าใจเนาะมันหาว่าไม่ เราก็โอ้โหน้ำตาแม่ก็ร้องไห้เนาะแม่ก็ไปอยู่กันแป๊บๆลูก แม่ไม่รู้จะพูด มันก็มาบอกพ่อว่า แต่โอ้มันแล้วก็มันยังไม่ลงเคยอยู่ด้วยกันไม่เคยอยู่เลยเนาะเพิ่งจะไปอยู่ที่นี่ก็